สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ เอฟ ซี เพื่อนๆของอาจารย์เช้า Channel นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องของมารนะครับซึ่ง ตามผจญพระพุทธเจ้าอยู่ไม่รู้จบนะครับ เรื่องเล่าเหล่านี้ ตอนนี้ก็เรายังอยู่ในพระไตรปิฎก เล่มที่สิบห้านะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่าง หน้าที่ ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆไปนะฮะจะมีต่อยาวกันไปเรื่อยนะครับ วันนี้เรื่อง ที่จะนำมาเล่านะครับเป็นเรื่องของ พระเถระรูปหนึ่ง นะครับชื่อว่าพระโคธิกะเถระหรือพระโคธิกเถระนะครับซึ่ง เป็นพระเถระที่ บวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้ว ก็บำเพ็ญเพียร อย่างหนักนะครับจนสามารถได้บรรลุเจโตวิมุตตินะครับ เจโตวิมุตติเนี่ยก็คือ การบรรลุฌานที่เข้าใจ ว่าจะหลุดพ้นนะครับนะจะหลุดพ้นเกือบจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่มรมล่อแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าพระโค ธิกหรือว่าพระโคธิกะเถระเนี่ย เผอิญว่าท่านบรรลุเจโตวิมุตติเสร็จแล้วเนี่ย ก็หลุดเขาเรียกว่า จิตดึงขึ้นดึงลงคือบรรลุแล้วก็กลับมา คือจิตของพระอริยบุคคลเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าสามารถที่จะกลับมาเป็นปุถุชนหรือว่ากลับมา ลดขั้นต่ำลงมาได้ในการพัฒนาจิตนะครับ พระโคธิกะเถระก็อยู่ในลักษณะเช่นเดียวกัน จนกระทั่งว่า ในครั้งที่เจ็ดเนี่ยพระโคติกะก็ นึก นึกแบบ แบบว่าไม่คงไม่สามารถจะบรรลุได้นะครับในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าจะบรรลุในชีวิตอื่นก็แล้วกันอะไรทำนองนี้นะครับ ท่านก็เลยเตรียมเอามีดครับ มาเพื่อที่จะ เรียกว่าปาดคอตัวเองนะฮะก็คือจะทำอัตวิบากกรรม นะครับด้วยความที่คิดว่าไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้ในธาตุขันธ์นี้อะไรทำนองนี้นะครับ เมื่อคิดดังนั้นแล้วก็กระทำดังนั้นเนี่ยนะครับ ความตรงนี้ มันไปรู้ถึงมารนะครับมารที่ตามรังควานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมารตัวนี้ก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็แกล้งร้องสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้กล้าใหญ่ ผู้มีปัญญาใหญ่ ผู้รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ด้วยยศ ผู้ล่วงเวรภัยทั้งปวงแล้ว ผู้มีพระจักษุ ข้าพระองค์ขอกราบทูลพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้กล้าใหญ่ สาวกของพระองค์เป็นผู้ครอบงำมรณะ เวลานี้กำลังต้องการมรณะ ขอพระองค์จงทรงห้ามเสีย อย่างไรเล่า พระสาวกของพระองค์ผู้ยินดีในศาสนา ผู้ยังไม่สำเร็จความประสงค์ ผู้ยังศึกษาอยู่ ผู้ปรากฏในหมู่ชน จึงจะกระทำกาลกิริยาเสียแล้วล่ะพระเจ้าข้า
ในขณะเดียวกันที่มารเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย พระโคติกะเถระเจ้า ได้นำอาวุธมาก็คือนำมีดมาแล้ว โดยเรื่องนี้ตรงนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านก็อธิบายว่า ได้นอนในท่านอนหงาย เชือดก้านคอตัวเองด้วยศาสตราแต่คอเนี่ยยังไม่ขาด ท่านจึงข่มเวทนาไว้นึกถึงกรรมฐานอย่างแรงขึ้น แล้วได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขณะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่านี้เป็นมารผู้ลามกจึงได้ทรงตอบโต้ว่า
ทีละชนทั้งหลายย่อมกระทำอย่างนั้นย่อมไม่ต้องการชีวิตพระโคธิกะได้ถอนตัณหาทั้งรากเหง้าและก็ได้ปรินิพพานไปแล้ว
นั่นหมายถึงว่าพระพุทธองค์ก็รู้จักภาวะของ พระโคธิกะเถระ ในขณะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องนี้ ก็ชี้ให้เห็นว่าการที่มารเนี่ยไปกราบทูลพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเพราะกลัวว่าพระโคธิกะเนี่ยจะล่วงพ้นจากอำนาจของตนไป ด้วยเห็นชัดเจนว่าผู้ที่มีความแน่วแน่ต่อการปฏิบัติภาวนาการทำสมาธิการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ในเวลาใกล้จะตายเนี่ยก็ย่อมจะเป็นผู้ที่จะต้องพ้นวิสัยแห่งมารที่จะเข้าไปควบคุมได้ที่จะเข้าไปครอบงำได้ พระพุทธองค์ก็ทราบความทั้งสองฝ่ายดังนั้นจึงได้ตรัสกับมารแบบนั้นแล้วก็ไล่มารไปซึ่ง เรื่องนี้นะครับจะว่ากันจริงๆแล้วเรื่องพระโคธิกะเถระเนี่ย พระภิกษุที่ได้เรียนธรรมบทนะครับก็จะได้ทราบเรื่องราวโดยละเอียดเลยพระโคธิกะเถระนะครับแต่ความโดยย่อ มา โดยเพื่อที่จะยกเอามารซึ่งตามผจญทั้งพระพุทธทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็ยกมาได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องพระโคธิกะเถระเนี่ยถ้าเราได้รู้ตามประวัติตาม ความ จริงของท่านแล้วเนี่ยนะครับพระโคธิกะเนี่ย ก็คือได้บำเพ็ญบารมีมา แล้วก็ มี บารมีนั้นจะส่งเสริมให้ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้ส่งความเป็นไปไม่ใช่ว่าพระทุกองค์พอจะฆ่าตัวตายแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ครับนะฮะเพราะว่านี้ไม่ใช่ลักษณะของการฆ่าตัวตายนี้เป็นการลักษณะของการประพฤติปฏิบัติกรรมฐาน อย่างแรงกล้า ด้วยการที่จะ ข่มเวทนานะฮะเพื่อที่จะให้การบรรลุนั้นเนี่ยยั่งยืนนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยบรรลุเจโตวิมุตติแล้วก็กลับมาบรรลุเจโตวิมุตติแล้วก็กลับมามันหลายรอบนะครับมารก็ก็เคยคอยกวนท่านอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยถือว่าแรงกล้ามากมารยังกลัวเลยต้องรีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้มาห้ามนะฮะแต่ว่าก็ห้ามไม่ทันแล้วครับได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปเรียบร้อยนะครับ มารเนี่ยพอเรื่องนี้เนี่ย นะครับจบไปแล้วก็ถอยไป แต่ว่าก็ยังไม่ลดละนะครับ ก็ยังมี เข้ามากวนอีกนะครับ เรื่องนี้ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับ อยู่ในสัตตวัสสูตรที่สี่ ซึ่งก็ต่อจากสูตรเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ โดยเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เนี่ยทรงสำราญ อยู่ภายใต้ต้นไม้อาจปรณิโคตก็คือต้นไทรนะฮะที่แม่น้ำเนรัญชลาก็ตอนนั้นนี่ก็คือว่าสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหม่ๆหรือเปล่านะครับ ในคราวนั้นเนี่ยมารผู้ลามกเนี่ย ก็มุ่งหาช่อง แล้วก็ได้ติดตามพระพุทธเจ้าอยู่ถึงเจ็ดพรรษา แต่ยังไม่ได้ช่องจึงเข้าไปใกล้แล้วทูลว่า
ท่านมีความเศร้าโศกหรือจึงนั่งซบเซาอยู่ในป่าท่านแพ้การพนันเขาหรือหรือว่าต้องการสิ่งใดอยู่ หรือว่าท่านได้ทำความชั่วในอันใดไว้ในบ้านเหตุไรท่านจึงไม่ให้ผู้อื่นเป็นพยานไม่มีใครเป็นพยาน ในให้ท่านหรือ
นี่คือมารนะครับ มารเนี่ยจะแฝงตัวเข้ามาในจิตใจ และก็ทำให้ได้แว่วได้ยินเสียงพวกนี้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ถูกรบกวนอยู่ทั้งๆที่สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ามารเนี่ยจะ เข้ามา ถามด้วยคำถามที่ เยาะเย้ยหรือคำถามที่ กดดัน ว่าเอ๊ะรู้แล้วทำไมไม่สอนคนอื่นหรือไม่อะไรยังไงนะครับก็เหมือนกับว่าทำให้เกิดความอยากเหมือนจะกลับไปอีกนะครับแต่ว่าพระพุทธองค์นั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยากที่จะกลับมานะครับตอนนี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วด้วยที่ทรงพักผ่อนอยู่ที่ทรง ชักช้าอยู่นั่นก็เนื่องจากว่าพิจารณาธรรมที่ได้บรรลุเนี่ยโดยละเอียดนะครับแต่ก็ดูว่าเมื่อมารเนี่ยเข้ามาผจญแบบนี้พระพุทธองค์จะ ตรัสว่าอย่างไร ก็ติดตามต่อไป พระพุทธองค์ พอได้ยินได้ทราบ ว่ามารเนี่ย เริ่มมาลบเล้านะครับก็ได้ตรัสตอบไปว่า เราได้ขุดรากแห่งความโศกสิ้นแล้วไม่กลับมาหาความโศกอีกเราไม่เศร้าโศกเราเพ่งทำอยู่ เราชนะโลภตัณหาในความดีความเป็นเสียสิ้นแล้ว นี่นะมารผู้เป็นพวกประมาทเราไม่มีอาสวะแล้วเราเพ่งทำอยู่ มารพอได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า
คนทั้งหลายย่อมกล่าวสิ่งใดว่าเป็นของเราหรือบุคคลกล่าวว่าบุคคลเหล่าใดเป็นของเราถ้าใจของท่านยังอยู่ในสิ่งนั้นในบุคคลเหล่านั้นท่านก็พ้นจากเราไปไม่ได้
มารเริ่มเถียงครับเริ่มเถียง พระพุทธองค์ก็ตอบนะในทางโต้เหมือนกันว่า คนทั้งหลายกล่าวว่าสิ่งใดเป็นของเราสิ่งนั้นไม่ใช่เรา คนทั้งหลายกล่าวว่าบุคคลใดว่าเป็นของเราบุคคลเหล่านั้นก็ไม่ใช่เรา นี่เนี่ยมารผู้รามก เธอจงรู้อย่างนี้เพียงทางไปของเราเธอก็ไม่แลเห็น มารก็ทูลตอบทันทีว่า
ถ้าท่านรู้จักทางอันปลอดภัยแล้ว อันไปสู่ความไม่ตายแล้ว ท่านจงหลีกเถิด ท่านผู้เดียวจะสั่งสอนผู้อื่นได้อย่างไรเล่า
พระพุทธองค์ก็ตอบว่า บุคคลเหล่าใดไปถึงฝั่งแล้วย่อมไปถึงที่อันไม่เป็นที่ตั้งแห่งมัจจุ ก็คือความตาย เราผู้ที่ถูกถามแล้วจะบอกถึงความเป็นไปของบุคคลเหล่านั้นสิ่งใดเป็นของจริงสิ่งนั้นไม่มีอุปธิ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสดังนี้คำของมารและคำของพระพุทธเจ้าในพระสูตรนี้ฟังดูแล้วก็ น่าจะเข้าใจได้นะครับว่า มารพยายามจะตะเกียกตะกายเหมือนกับฉุดกระชากลากดึงพระพุทธองค์ให้กลับมาให้ได้ นะครับ แต่ว่า พ้นวิสัยเพราะว่ามองอนาคตของพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วมารเนี่ยมองไม่ออกเพราะว่าพ้นวิสัยของมารไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงถือว่ามารเนี่ยจริงๆแล้วแพ้ตั้งแต่นั้นแล้วแต่ว่า ลักษณะของมารนิสัยของมารครับแพ้แล้วไม่ยอมรับแพ้แล้วไม่ยอมแพ้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร จึง ติดตามพระพุทธองค์ติดตามพระธรรมติดตามพระสงฆ์ติดตามมนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบัน ท่านลองพิจารณาดูให้ดีนะครับ ว่าในจิตใจของท่านมีมารเกาะกินอยู่หรือไม่ ถ้าพิจารณาดีๆทำจิตให้สงบท่านก็จะมองเห็นเหมือนกับพระพุทธเจ้านะครับเราลองไปดูว่าลูกสาวของมารจะขนาดไหนนะครับตอนต่อไปเป็นเรื่องของธิดามารครับก็โปรดติดตามเรื่องของมารเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับช่วยกันแชร์ไปเยอะๆครับได้บุญได้กุศลเพราะว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานนั้นย่อมชนะการให้ทานทั้งปวงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ